สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกห้า ให้กับคนทั้ง เจ็ด วันเกิดเลยนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดขอให้คุณอ่าขอให้ไพ่ของคุณมี energy ที่ดีแล้วก็แม่นยำเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์สามใบนะคะ คนวันอาทิตย์มีเรื่องอ่ามีเจ็ดดาบนะคะ มีโอ้โหเดินทางนะคุณนะ มีอ่าอัศวินไม้เท้าแล้วก็ อ่า มีหกไม้เท้านะคะนะอ่าเขาบอกว่าคนวันอาทิตย์นะคะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเดินทางขนส่งนะคะนะถ้าคุณไม่ไปขนส่งก็จะมีคนมาขนส่งคุณหรือว่ามีคนมาส่งของนะฮะนะคุณไม่ไปจะมีคนมาให้ข่าวนะคะอาจจะเป็นการส่งข่าวก็ได้นะคะนะอาจจะเป็นการส่งข่าวเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้นะคะบางคนได้ส่งข่าวหน้าที่เรื่องการงานว่าคุณจะได้เลื่อนตำแหน่งนะคะบางคนส่งข่าวหน้าที่การงานว่าคุณจะได้รถประจำตำแหน่งใหม่นะคะบางคนมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งใหม่ก็มีนะคะนะบางคนก็เรื่องของหน้าที่การงานดีขึ้นนะคะนะงานประจำโดดเด่นนะคะนะตามนั้นเลยนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่ามีเรื่องของการเดินทางเนาะนะคะไพ่ทักเรื่องการเดินทางหรือวันนี้อาจจะเป็นบิ๊กเดย์เหนื่อยหน่อยนะแต่สำเร็จได้ดีนะคะตามนั้นเลยนะคะต่อไปคนวันจันทร์นะ คนวันจันทร์มีสามใบนะคะก็จะได้เป็นตัวอ่า judgment นะคะใบแรกโอ้ใบที่สองเป็นเหรียญโตๆนะ ใบที่สามเป็นแฮงแมนนะคะคนวันจันทร์ไม่สบายหรือเปล่านะคะนะเหมือนจะเป็นทุกขลาภนะคะนะอาจจะเจ็บป่วยหรือว่าได้ทุกขลาภนะคะหรือว่าได้ลาภจากการเกิดการเป็นทุกข์นะคะนะบางคนก็แบบว่าเจ็บก่อนป่วยก่อนแล้วก็จะได้ตังค์นะคะบางคนก็ได้เงินแบบฟลุกๆนะคะเงินเข้ากระเป๋านะคะเนื่องจากการกระทำของตัวเองซึ่งมันเป็นผลดีนั่นเองนะคะอาจจะพบเห็นคนเจ็บคนป่วยนะคะอันนี้อย่างใดอย่างหนึ่งนะนะคะอาจจะพบเห็นคนเจ็บคนป่วยนะคะหรือว่าคนที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าไม่สบายอกไม่สบายใจมีคนมาปรึกษาก็ได้นะคะเรื่องของความเจ็บป่วยหรือว่าเรื่องของความทุกข์ต่างๆนะคะอาจจะอย่างใดอย่างหนึ่งนะถ้าตัวคุณไม่ป่วยเองคุณอาจจะได้พบเจอคนอื่นนะคะบริวารอาจเจ็บป่วยได้นะคะนะตามนั้นเลยขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าสุดท้ายแล้วคุณก็ยังกินดีอยู่ดีนะคะนะยังเป็นผู้นำเสมอนะคะหรือว่าคอยตัดสินใจให้คนรอบข้างและเป็นที่พึ่งของบริวารเสมอนะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันอังคารนะคะสามใบนะ คนวันอังคารมีเก้าถ้วยนะคะ มีสิบดาบนะคะ มี หกเหรียญนะคะคนวันอังคารเขาบอกว่าเรื่องของอาหารการกินกินดีอยู่ดีนะคะมีลาภปากสม่ำเสมอนะคะ <laughs> นะคะแต่ว่าต้องระวังเรื่องของสุขภาพอาจจะปวดเนื้อปวดตัวปวดเมื่อยนะคะสารพัดร่างกายนะคะบางคนก็ไม่สบายเจ็บป่วยได้นะคะนะอ่านะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการดูแลบริวารนะคะแบ่งปันเงินทองหรือปัจจัยต่างๆบางคนไปทำบุญถ้าไม่เป็นผู้ให้จะเป็นผู้รับนะคะขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบอ่าจะมีคนมาช่วยเหลือ support นะคะเป็นผู้ที่มีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะคะหรือว่าบางท่านมีผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตานะคะตามนั้นเลยนะคะต่อไป คนวันพุธนะคะคนวันพุธมีเจ็ดเหรียญนะคะ มีเจ็ดดาบนะคะ มี Chariot นะคะเขาบอกคนวันพุธนะช่วงนี้นะคะชอบมองลู่ทางต่อยอดทำเงินนะคะบางคนคิดอยากลงทุนลงแรงหรือบางคนลงทุนลงแรงไปแล้วนะคะนะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้นะคะหรืออาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นด้วยในวันนี้นะคะบางคนมันก็เป็น big day นิดนึงเนาะอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะแต่ก็สำเร็จได้ดีนะคะอ่าขอไพ่ทักพิเศษบางคนมีคนมาหานะ ไพ่ทักพิเศษต้องระวังเรื่องของสุขภาพหรือการปวดเนื้อปวดตัวนะคะนะก็อาจจะแบบทำงานหนักก็ได้เพราะบางคนเนี่ยอาจจะเป็น big day เหนื่อยหน่อยเดินทางขับรถเมื่อยมากนะคะปวดหลังไปหมดเลยนะคะตามนั้นนะต่อไปคนวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสมี เด็กถือเหรียญนะคะ มี High Priestess นะคะ มีหนึ่งดาบนะคะเขาบอกคนวันพฤหัสนะช่วงนี้นะคะนะทำอะไรกับเด็กๆดีนะคะหรือว่าเจ้าชะตาเนี่ยอ่าค่อนข้างที่จะมีทรัพย์นะคะได้เงินนะคะหรือว่ามีเงินเก็บนะคะช่วงนี้อาจจะขี้เหนียวนะคะอยากมีของอยากซื้อเยอะแยะแต่ไม่อยากใช้ตังค์ก็เป็นได้นะคะในช่วงนี้นะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะอ่าแล้วก็มีเรื่องของอ่า High Priestess เข้ามาด้วยนะคะบางคนก็เนาะมีเรื่องของการมูเตลูมากๆในช่วงนี้นะคะนะอ่าหรือบางคนก็ต้องระวังเรื่องของสภาวะอารมณ์ที่มันขึ้นขึ้นลงลงนะคะแต่สุดท้ายแล้วคุณมีหนึ่งดาบสวมมงกุฎอย่างนี้ทำอะไรก็ดีไปหมดค่ะนะคะทุกอย่างคลี่คลายไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะขอไพ่ทักพิเศษ อ่าไพ่บอกให้ระวังเรื่องปุบปับฉับพลันด้วยนะคะตามนั้นเลยนะคะต้องตั้งสติดีๆนะคะนะทำอะไรก็ต้องมีสติอยู่กับเนื้อกับตัวตลอดนะคะถ้าพบเจอเรื่องปุบปับฉับพลันหรือว่าเรื่องที่ตกอกตกใจได้ง่ายก็จะได้มีสตินะนะคะตามนั้นต่อไป คนวัน ศุกร์นะคะ คนวันศุกร์มีสิบถ้วยนะคะ มี Hangman นะคะ มี Emperor นะคะเขาบอกคนวันศุกร์นะเรื่องของบ้านช่องครอบครัวคนรักคู่ครองนะคะดีนะมีความ happy ending บางคนได้กลับบ้านเกิดนะคะบางคนได้กลับไปเยี่ยมครอบครัวนะคะบางคนได้พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะมีความสุขอบอุ่นดีบางคนมีความสุขสำเร็จเกิดขึ้นบางคนได้ settle down กับใครสักคนนะคะนะแต่ต้องระวังเรื่องของการ hang นะคะก็คือว่า อ่าบางคนเนี่ยอาจจะหมายถึงว่ามันติดอยู่กับครอบครัวอย่างเงี้ยสักระยะหนึ่งก็ได้นะคะนะไม่ได้ไปไหนนะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะป่วยไม่สบายมีความทุกข์อกทุกข์ใจกลุ้มอกกลุ้มใจหรือบางทีเนี่ยช่วงนี้ทำอะไรมันก็ อ่าไม่ค่อยคืบหน้านะคะมันต้องรอเวลานิดนึงนะคะนะมี Emperor นะคะยังไงคุณก็มีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาและอุปถัมภ์อ่าทำอะไรกับคนต่างชาติต่างภาษาดีนะคะการต่างประเทศเด่นนะคะผู้ใหญ่เมตตาดีเรื่องของหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีหรือได้พบผู้ที่มีอ่าความมั่นคงในหน้าที่การงานหรือทรงคุณวุฒินะคะต่างๆนะคะอาจจะเป็นบริวารของเราหรือว่าเป็นคนที่เอ็นดูเมตตาเราอยู่นะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าเรื่องของงานดีค่ะนะคะเรื่องของหน้าที่การงานดีมากนะคะ King of Wands นะคะตามนั้นต่อไปคนวันเสาร์เนาะ คนวันเสาร์มีหนึ่งดาบนะคะ มี Queen of Wands นะคะและ ท้ายเป็นสองถ้วยนะเขาบอกว่าคนวันเสาร์นะวันนี้ทำอะไรก็ชนะไปหมดเนาะนะคะเพราะคุณได้ดาบสวมมงกุฎนะคะก็ทุกอย่างเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะเรื่องของหน้าที่การงานเอาหูไปนาเอาตาไปไร่เสียจะดีเองนะคะนะเรื่องของบริวารนะคะคู่ดีไม่ว่าจะเป็นคู่เพื่อนนะคะเป็นคู่รักนะคะหรือว่าเป็นคู่หุ้นส่วนที่แบบคอยเกื้อหนุนกันนะคะให้โชคให้คุณนะคะดีนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าจะบอกได้อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องระวังโรคที่มันมองไม่เห็นนะคุณผู้หญิงอันนี้ต้องบอกบอกคุณผู้หญิงนะโรคที่เกี่ยวกับมดลูกอะไรต่างๆนะคะอาจจะเป็นโรคที่บางทีเป็นคนบางคนเป็นซีสต์ช็อกโกแลตปวดท้องบ่อยๆต้องไปหาหมอนะคะอ่าเขาบอกว่าไพ่ทักพิเศษบอกว่าเด็กจะให้โชคให้คุณให้ข่าวดีทำอะไรกับเด็กๆดีหรือคนที่มีลักษณะคล้ายเด็กหรือคนที่มีอารมณ์ดีนะคะนะคุณอยู่กับคนแบบนี้คุณจะ นำโชคอ่าอย่าไปดูกับคนที่เนกาทีฟคนที่แบบว่า อ่า เครียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยู่ที่กับคนร่าเริงสดใสจะดีนะคะนะตามนั้นเลยนะคะ จบแล้วเจ็ดวันเกิดเนาะเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ